เปิดตำนานตำนานพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการขนานนามว่าช้างเผือกกลางป่าเทพเจ้าแห่งท้องทุ่งเทวดาของชาวบ้านพระครูพิเศษสุทธิคุณหรือหลวงปู่นวลอัคคธัมโมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดหนองจอกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรพิจิตร หลวงปู่นวลวัดหนองจอกลูกบุญธรรมพระครูพรหมธรรมาจารย์วัดบ้านลาดเจ้าตำรับเล่นแร่แปรธาตุหลานแท้ๆพระครูคัมภีร์วัดหนองตะโกเจ้าตำรับตัดเหล็กไหลเรียนวิชาหลวงพ่อเงินวัดบางครานสายหลวงพ่อพิษวัดขมังจากท่านเจ้าคุณพระเทพยานเวทีอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรศิษย์ติดตามหลวงปู่ศรีนวลวัดศรีนวลสิทธารามเรียนวิชาหลวงพ่อเดิมร่ำเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์อีกหลายรูปอาทิหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกหลวงปู่ดูวัดสแกร่ำเรียนวิชาจนสามารถจดจำพระคาถาและเคล็ดวิชาได้เป็นอย่างดีจนปฏิบัติได้จริงหลวงปู่นวลท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกรินกฐินหลวงพ่อพันวัดหนองจิกหลวงพ่อวันวัดคลองคูนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนอีกด้วยปัจจุบันสิริอายุเก้าสิบหกปีสี่สิบเจ็ดพรรษาแม้จะมีอายุมากแล้วยังปฏิบัติกิจสงฆ์อย่างไม่บกพร่องกวาดลานวัดเป็นประจำทุกวันต้อนรับญาติโยมที่มาอย่างไม่ขาดสายยึดหลักธรรมคำสอนตามแนวทางของพระพุทธศาสนา